นี่พูดแบบไม่เกรงใจนะ ถ้าเกรงใจก็ร้อยละ 99 ของนักปฏิบัติ พอคิดถึงการปฏิบัตินะก็บังคับตัวเองทันทีเลย บังคับจิตก่อน แล้วก็เอาจิตไปบังคับร่างกายอีกที ก็ทรมาน ทนไปเรื่อยๆ คนไหนมีบุญบารมี รูดออกมาได้ คนไหนบุญน้อยหน่อย
ตำส้มด้วยจ้ะ
ติดเก่ง ติดไปอย่างนั้น
วันนี้
ติดกันเป็นชาติชาติ ติดกันหลายภพหลายชาติ
ตำส้มตำส้ม
แค่อยากน้ำก็ติดไปแล้ว
ตำส้มส้มตำ
เพราะ จิตของเราเป็นปกตินั่นแหละ จิตเราดีอยู่แล้ว เพียงแต่มันโง่เท่านั้นแหละ
ตำ ส้มตำแซ่บแซ
จิตประภัส่สรไม่ใช่จิตบริสุทธิ์นะ
บ
ประภัสสรว่าผ่องใส
มะละกอกับเนื้อหน้าหนา
บริสุทธิ์นะคือไม่มีกิเลส จิตประภัสสรที่จิตผู้รู้ของเราเนี่ยเป็นจิตประภัสสร
เนาะ <laughs>
มันสว่างนะ มันสงบ
เนื้อหน้าหนาลูกนึงได้เยอะ
เป็นอย่างนั้นได้ แต่มันโง่
ทำได้เยอะ
มันยังไม่รู้ความจริง ไม่ได้เดินปัญญา ถ้าเราจะมาพัฒนา จากจิตประภัสสรจิตผู้รู้เนี่ย
จัดไปจ้า
ขึ้นมาให้เกิด